หลายท่านมีคำถามถามคุณไก่เกี่ยวกับเรื่องของเลขตอง ซึ่งเป็นเลขที่สวย อยากทราบกันว่าใช้แล้วส่งผลดีหรือไม่อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หก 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 เป็นเลขตองสวยจริงๆค่ะ แต่ใช้แล้วไม่ส่งผลดีกับชีวิตเลย การใช้เลขตอง หก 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 ในเบอร์มือถือมีพลังส่งผลให้ผู้ใช้ใช้เงินเก่งมาก มีเท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือกินไม่เหลือใช้ไม่เหลือเก็บนะคะ ถ้าใช้เลขลักษณะนี้ในการทำธุรกิจเงินก็จะรั่ว แต่ก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่เงินก็จะผ่านมือไม่ถือว่าเป็นเงินเก็บ ไม่ถือว่าเป็นเงินก้อนนะคะ ในด้านความรักท่านที่ใช้เลขลักษณะนี้ต้องระวังให้ดีเรื่องปัญหาชู้สาว แถมในเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสจะเป็นมะเร็งร้ายอีกด้วย เรียกได้ว่ามีข้อไม่ดีครบทุกด้านเลยค่ะ คุณไก่ไม่แนะนำให้ใช้เลขลักษณะนี้นะคะ ถ้าท่านใดใช้เลขลักษณะนี้อยู่ทักมาปรึกษาคุณไก่ได้เลยค่ะ แนะนำให้รีบเปลี่ยนค่ะ ดร.ไก่เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ